I could go out in the darkness, see you calling my name. I hear you shouting, hear you calling, but it's not the same. Every word that you are throwing right into my back doesn't matter to me, cause I'm keeping my track. Let me go. Let me go. Let me go. Stop talking, let me go.
สวัสดีครับผมอนุชานะครับลุงเรเตอร์วันนี้นะครับขออนุญาตนะครับแจ้งให้ลูกค้าท่านทราบนะครับว่าสินค้าล็อกใหม่นะครับเข้ามานะครับเป็นชุดที่สองแล้วนะครับเมื่อวานนี้ครับวันที่สิบเก้านะครับมีสินค้าเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนึ่งชุดแรกนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับจะมีเข้าอีกนะครับเป็นชุดที่สามนะครับจะมีรุ่นและยี่ห้อไหนเนี่ยติดตามชมกันนะครับในวันพรุ่งนี้อีกนะครับส่วนคลิปก่อนหน้านี้นะครับคือวันที่สิบเก้าเนี่ยท่านสามารถไปรับชมกันได้นะครับคือเข้าไปในช่อง channel ผมนะครับจะขึ้นอยู่ในบรรทัดล่าสุดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับในหน้าขณะนี้นะครับเรากำลังรีวิวและอธิบายนะครับของชุดที่สองก่อนนะครับว่าจะมีรุ่นและยี่ห้อไหนบ้างนะครับเพื่อไม่การเสียเวลาดีกว่าครับเดี๋ยวผมพาท่านไปรับชมพร้อมกันไปกันเลย เอานะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอธิบายนะครับของชุดที่สองก่อนนะครับมารีวิวชุดที่สองก่อนนะครับชุดที่สองเรานะครับมีด้วยกันทั้งหมดสองรายการนะครับสองรายการนี้นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองรุ่นสองยี่ห้อเลยนะครับซึ่งไม่ซ้ำกันและก็รวมไปถึงคือเป็นรถไซส์ขนาดสามตันสามตันห้าที่มีคนนิยมกันมากในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นรถที่ขนย้ายง่ายในการสมรรถนะถือว่าการใช้งานสามารถรับจงรับจ้างได้ควบคุมได้หลากหลายอย่างนะครับสาวกนะครับไซส์สามตันสามตันห้านะครับไม่ควรพลาดจริงๆนะครับแต่ก็ต้องขออภัยนะครับลูกค้าล่วงหน้าเลยครับจะมีสินค้าบางพวกนะครับบางจำพวกที่มีการติดจองบ้างแล้วนะครับอันนี้คือผมต้องขออภัยจริงๆเพราะเนื่องจากว่าผมได้บอกไปนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าสินค้าของเรานะครับคือจองไว้เท่านั้นนะครับที่คู่ควรนะครับเป็นคำศัพท์คำพูดที่ไม่ได้กวนตีนแต่เราพูดด้วยความแบบตรงๆจริงๆนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่จำเป็นที่ต้องอ้อมค้อมแล้วก็ว่าไปตามตรงเลยเพราะ คือถ้าเขามีโอกาสจองเร็วนะครับเขาก็ต้องคู่ควรอยู่แล้วนะครับบางคนก็คือยังแบบว่ายังเขวในการตัดสินใจอยู่เลยงั้นผมก็แนะนำไปแล้วว่าตรงไหนที่เราไม่รู้สึกอึดอัดรู้สึกยังไม่มั่นใจรู้สึกยังขาดขาดมุมตรงนู้นขาดมุมตรงนี้ว่าขนาดสัดส่วนเนี่ยเหมาะสมสำหรับงานของเราหรือเปล่าคือรถสเปคนี้มันจะเกินงบไปหรือเปล่าต้องเล่นรถสเปคไหนอะไรยังไงสามารถโทรปรึกษาผมได้คือผมไม่ได้คิดค่าบริการนะครับเรื่องการปรึกษาเรื่องการสนทนากันโทรมาคุยได้เลยนะครับแต่คือขออย่างเดียวว่าดูช่วงเวลานิดหนึ่งไม่ใช่ว่าสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับห้าทุ่มนะครับเที่ยงคืนจะโทรหาผมอย่างนี้ผมว่ามันมันก็ รบกวนนะครับคือรบกวนใน ในช่วงพักผ่อนนะครับเป็นไม่ได้เนี่ยโทรหาผมนะครับคือช่วงเช้าเช้าอ่าเจ็ดโมงกว่าสองโมงอะไรเงี้ยจันไปถึงนะอ่าหกโมงหนึ่งทุ่มก็ยังพอรับได้นะครับแต่ไม่ใช่โอ้โหโทรมาแบบเย็นดึกเย็นดื่นนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะครับเข้าสู่นะครับคือรายการที่หนึ่งของเรานะครับรายการที่หนึ่งเนี่ยเป็นยี่ห้อ ไอ เอส ไอ นะครับ ไอ เอส ไอ นะครับสามสิบห้า เจ เอ็กซ์ นะครับเป็นรถอีกหนึ่งรายการที่ผมรู้สึกชื่นชอบนะครับเป็นรถที่ราคาไม่ได้สูงจนเกินไปแต่มันมีข้อดีของมันในตัวเนี่ยเยอะไม่ว่าจะเป็นตัวเดินเนี่ยเป็นตัวเดินนาชิแล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์เนี่ยคือ อี ซู นะครับ สาม แอล อี วัน นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบนะครับโอ้ฉีดระบบไดเรกแล้วนะครับตัวนี้มาพร้อมกับปั๊มนิ้วนะครับปั๊มนิ้วแล้วก็ control น้ำมันด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นรถไซส์ขนาด สามจุดห้า ตันเลยนะครับเป็นรถอีกหนึ่งรายการที่ผมรู้สึกโอเคนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ครับผมเสนอขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่น นะครับคือต้องขออภัยนะครับรายการนี้ครับติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจองไปตั้งแต่เมื่อมาสักเมื่อวานเมื่อวานก่อนประมาณนะครับคือจองมาเรียบร้อยนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้เป็นรถที่ราคาเอื้อมถึงไม่ได้สูงจนเกินไปไม่ได้ข้ามเลขสี่นะครับอยู่ในเกณฑ์ สามแสนเก้าหมื่น แต่ได้อุปกรณ์ที่ครบถ้วนอย่างนี้เป็นรถขนาดสามสิบห้าด้วยนะครับผมบอกเลยว่า มีอีกก็ขายอีกอ่ะผมผมว่าอย่างนั้นนะเพราะมันเป็นรถที่คือคนยอมรับได้เยอะนะครับคือต่อไปนะครับเราจะเริ่มต้นนะครับคือรายการที่สองบ้างนะครับรายการที่สองเรานะครับเป็นรถยอดนิยมแน่นอนนะครับเป็นแบรนด์โกเบโคนะครับรุ่น เอส เค นะครับศูนย์สามศูนย์นะครับตัวนี้ก็เป็นโฉมถ้าพูดกันตามแบบว่าภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกว่าโฉมมัดไฟอ่านะครับโฉมมัดไฟนะครับคือมัดไฟเนี่ยสับมาจากพวก เอส เค หกสิบ นะครับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เอส เค สองร้อย นะครับจะมีโฉมมัดไฟซึ่งโฉมตัวนี้จะเป็นออกแนวเหมือนทางมัดไฟนะครับก็คือรายการนี้ของเรานะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งรายการที่ผมรู้สึกว่ามีเท่าไหร่ก็คือขายหมดนะครับเป็นรถที่ขายดีมากสำหรับทางร้านเรานะครับเพราะเนื่องจากเนี่ยเป็นเครื่องยนต์นะครับยันมานะครับสามสูบนะครับหรือรหัสลงว่า สาม ที เอ็น นะครับ แปดสิบสี่ อี นะครับมาพร้อมกับปั๊มนิ้วแล้ว control สั้นน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็เป็นรถไซส์ขนาดสามตันนะครับซึ่งบอกได้เป็นรถอีกหนึ่งรายการนะครับคือไม่ควรพลาดจริงๆนะครับราคานะครับผมเสนออยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาททั้งสองคันนี้นะครับผมต้องขอขออภัยนะครับที่ลืมอธิบายไปคือเราจะมีทำสีเช็คระบบนะครับเปลี่ยนโซ่เก็บรายละเอียดทั่วทั้งคันนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือรวมแว็กภาษีนะครับรวมค่าจะส่งให้นะครับมีของแถมมีมากมายนะครับให้ท่านเพียบเลยนะครับผมบอกเลยว่าคือสาวกนะครับคือไซส์สามตันสามตันห้าเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับสินค้ารายการนี้นะครับเป็นโกเบเนี่ยยังสินค้ายังอยู่นะครับยังอยู่นะครับยังไม่ได้ขายนะครับก็เป็นไปได้เนี่ย ผมแนะนำนิดนึงว่าโกเบเนี่ยกับโคมาสุเนี่ยเป็นรถที่ ช้าไม่ได้จริงๆถ้าช้าแล้วเนี่ยมีโอกาสพลาดสูงมากนะครับมันไม่ใช่ว่าร้านเราเนี่ยคือจะเป็นร้านที่ยิงขายยังไงยังไงคือก็แล้วแต่ท่านคิดนะครับแต่ผมบอกเลยว่าวันนี้เรามาพูดเนี่ยเราพูดแบบตรงไปตรงมาบางคนเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดทีหลังว่า ผมมีเงินแต่ทำไมผมซื้อคุณไม่ได้ ผมมีเงินแต่ผมซื้อคุณไม่ได้ก็เป็นเพราะว่าคือเขามีคนเนี่ยที่ว่าคือเขาพร้อมที่จะโอนจองทันทีนะครับส่วนใหญ่ของผมนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าแทบจะไม่ลงมาดูรถเลยนะครับส่วนใหญ่โอนจองหมดเพราะเขารู้ว่าคือร้านเราเนี่ยมันมีแบบพูดง่ายๆอ่ะคือเขาเห็นคุณภาพของสินค้าของเรานะครับคือเห็นคุณภาพนะครับของการเก็บงานของเราแต่เครื่องเรื่องแบบว่าเรื่องการเก็บรายละเอียดหรือเรื่องการเช็คระบบหรืออะไรเงี้ยน่ะเราบอกตามตรงว่าเราเช็คให้ดีที่สุดนะครับตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันบกพร่องหรือมันเสียหายหรืออะไรเงี้ยน่ะเราจะเก็บให้ดีที่สุดแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีปัญหาภายหน้านะครับการมีปัญหาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ว่าท่านจะซื้อรถจากร้านไหนนะครับการมีปัญหาภายหน้าเนี่ยมีเกิดขึ้นได้ทุกคันนะครับมันขึ้นอยู่กับคนขับขึ้นอยู่การดูแลเบื้องต้นด้วยแล้วก็รวมไปถึงนะครับคืออ่ารถพวกนี้เป็นรถมือสองเราต้องเข้าใจก่อนว่าคือความความความหมายของมันเนี่ยคำว่ามือสองเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีความจุกจิกเป็นบางสิ่งบางอย่างแต่เราพยายามแก้ปัญหาเรื่องจุกจิกไปในขั้นตอนแรกแล้วขั้นตอนที่ดีที่สุดนะครับแต่จะไปอยู่กับลูกค้าเนี่ยจะได้นานแค่ไหนอะไรไงจะเกิดปัญหาอะไรอะไรไงคือผมบอกเลยว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยสามารถโทรปรึกษาผมได้เราไม่ต้องจำเป็นที่ต้องตื่นเต้นนักหนานะครับอย่างในกรณีเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยสามารถโทรสั่งอะไรนะครับคืออย่างเช่นแบบมีปัญหาอะไรหนักครับสามารถย้ายรถเนี่ยเอาเข้ามาซ่อมในร้านเราได้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าท่านเองเนี่ยจะเปิดโอกาสแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีชุดใหม่เข้ามาอีกสองรายการนะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชาลุงเวเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
Kick.